นี่ชุดอะไรอ่ะ โปรดิวเซอร์อยู่ไหน แล้วนี่มันชุดอะไร ทั้งแก่ ทั้งเชย ถ่ายไป ก็เสียชื่อฉันหมดนะสิ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
คุณถิง ฉันว่า ชุดเนี้ย มันก็ไม่เลวนะคะ เวลาคุณถิงใส่เนี่ยมันก็เลิศดีออกค่ะ คุณพลอย
เห็นบอกว่าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ดัง ฉันก็เลยยอมมาถ่ายให้หรอกนะ แต่ถ้าไม่บอก ฉันนึกว่าเสื้อผ้าตามตลาดนัดซะอีก
นี่เป็นเสื้อผ้าของทางเราที่จ้างดีไซเนอร์แนวหน้าระดับประเทศมาออกแบบให้ค่ะ ทั้งวัสดุและการถักร้อยต่างคัดสรรและปราณีตเพื่อให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดเลยนะคะ
จริงล่ะ ฉันไปถ่ายแบบกับดีไซเนอร์มาตั้งหลายประเทศ แต่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนออกแบบได้เชยขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าจะให้ฉัน ที่ทั้งสวยและดูดีขนาดเนี้ย มาถ่ายแบบเสื้อผ้าเชยๆแบบเนี้ย ฉันก็ดับหมดสิ ฉันไม่เอาด้วยหรอก พอเลิก ฉันไม่ถ่ายแล้ว
ในเมื่อเป็นแบบนี้นายช่วยไปโทรบอกคุณฝ่าให้หน่อยกันละกันว่าคุณถิงสัดส่วนไม่ผ่านไม่เหมาะกับชุดแบรนด์ของเรา แล้วค่อยไปจ้างนางแบบคนใหม่มาก็แล้วกัน
ได้ค่ะคุณพลอย
เดี๋ยวก่อนสิ ที่จริงฉันก็ไม่ได้ไม่อยากถ่ายขนาดนั้นหรอก ฉันก็แค่ รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ขอเวลาฉันพักสัก2 ชั่วโมงก็คงหาย ฉันออกไปข้างนอกก่อนนะ ขอเวลาพักผ่อนทำสมาธิ
คุณถิงจะให้ทุกคนรอคุณถิงขนาดนั้นก็ไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรปล่อยเธอไปเถอะ
คุณพลอยคะ คุณถิงทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
ยังไงคุณฝ่าก็ฝากคุณถิงไว้กับฉันถือว่าช่วยฉันรักษาหน้าคุณฝ่าก็แล้วกันนะ เดี๋ยวถ่ายชุดเซตนี้จบเมื่อไหร่ค่อยเปลี่ยนนางแบบคนใหม่ก็ได้
ค่ะ
พวกนายไปพักก่อนเถอะอีก2 ชั่วโมงค่อยมาทำใหม่
อาหารเที่ยงมาแล้วค่ะคุณถิงหิวไหมคะฉันวางไว้บนโต๊ะนะคะ
เดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ ให้ฉันกินอาหารตามสั่งเนี่ยนะ ไม่มีงบซื้ออาหารดีๆเลยหรือไง บริษัทก็ออกจะใหญ่โตมีชื่อเสียง แค่อาหารดีๆให้นางแบบสักมื้อก็ไม่มีปัญญาเหรอ
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ อาหารที่ทางเราเตรียมไว้ให้ ไม่ถูกปากคุณถิงหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉัน
นี่ ปกติฉันไปถ่ายแบบที่ไหน นางแบบจะได้กินอาหารดีๆทั้งนั้น ถ้าไม่เป็นอาหารญี่ปุ่น ก็อาหารยุโรปเสิร์ฟพร้อมเครื่องดื่มดีๆ แต่ที่นี่อะไร ให้ฉันกินข้าวกล่องธรรมดา กับน้ำเปล่าเนี่ยนะ แบบเนี้ยมันดูถูกกันชัดๆ ฉันไม่ใช่นางแบบเรทต่ำนะ ถ้ามีเวลาก็หัดเอาตาไปดูแบรนด์เสื้อผ้าต่างประเทศบ้าง ว่าเขาดูแลนางแบบแฟชั่นกันยังไง
ฉันก็ไปดูงานที่ต่างประเทศมาก็หลายที่นะคะ แต่ยังไม่เคยเห็นนางแบบที่ไหนที่อวดดีและสูงส่งขนาดนี้เหมือนกัน ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินค่ะ ในเมื่อคุณจะเรื่องมากขนาดนี้ ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ วันนี้ไม่ต้องถ่ายแล้ว เลิกกอง
นี่เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ไม่สิทธิ์อะไรมาตัดสินฉันแบบนี้ เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันเป็นคนที่คุณฝ่าส่งมานะ นี่เธอกล้ามีปัญ
ที่ฉันให้เธอมาเป็นแบบให้ ก็เพราะว่าฝ่าเป็นเพื่อนของฉันหรอกนะ ฝ่าถึงกับขอร้องให้ฉันมอบโอกาสดีๆให้กับเธอ ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันคงไม่จ้างนางแบบโนเนมอย่างเธอให้เสียเวลาหรอก ฝ่า ฮัลโหลฝ่า มีอะไรหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันนานเลย โทรมามีอะไรหรอ
คือผมมีรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่คนหนึ่งครับพี่พลอย เธอเคยเป็นนางแบบ แต่ตอนนี้ว่างงาน เพราะว่ามีปัญหากับที่เก่า พี่พลอยพอจะให้โอกาสเธอได้ลองถ่ายแบบกับแบรนด์ของพี่พลอยหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าจะให้พี่ช่วยอ่ะ พี่ก็ไม่ขัดหรอกนะ แต่ที่ว่ามีปัญหากับที่เก่าอ่ะ เรื่องอะไรหรอ พอจะบอกพี่ฟังหน่อยได้ไหม
คือทิงเขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจครับ แต่โดยรวมแล้วเธอก็น่ารักนะครับ โปรไฟล์ก็ดี ถือว่าช่วยกันนะครับพี่พลอย
โอเค ถือว่าช่วยกันไปก็แล้วกันนะ เออฝ่า ปกติอ่ะ พี่ไม่ได้ให้ใครมาเป็นนางแบบแบรนด์พี่ง่ายๆหรอกนะ ถ้าไม่มีชื่อเสียงหรือศักยภาพมากพอพี่ก็ไม่เอาหรอก
ยังไงก็ฝากพี่พลอยด้วยนะครับ ไว้ผมมีโอกาส ผมจะตอบแทนพี่พลอยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเค ไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อยนะ บาย เธอทำตัวแบบนี้นี่เอง ไปที่ไหนก็มีแต่ปัญหา ถึงไม่ค่อยมีใครอยากจะจ้างเธอไง
นี่เธอกล้าว่าฉันเหรอ คิดว่าฉันอยากจะถ่ายหนักหรือไง แบรนด์ก็ดูกระจอก ฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย เสื้อผ้าก็ออกแบบได้เชยตกยุคขนาดเนี้ย คนสวยแบบฉัน ต่อให้เธอไม่จ้าง คนเขาก็ลุมแย่งฉัน จนฉันไม่รู้จะปฏิเสธยังไงแล้ว
ถ้างั้นก็ขอให้มีเสื้อผ้าแบรนด์อื่นจ้างเธอก็แล้วกันนะ เพราะเธอมีนิสัยและทัศนคติแบบนี้ไง ไปที่ไหนถึงไม่มีใครอยากจะร่วมงานด้วยอ๋อและอีกอย่างนะ ฉันไม่มีวันให้นางแบบปลายแถวอย่างเธอ มาทำลายชื่อเสียงของแบรนด์ฉันอย่างแน่นอน ฉันยอมเสียเงินจ้างนางแบบคนใหม่ดีกว่า กอบกี้
คะ
ช่วยนำคุณหนูท่านเนี่ยออกไปทีนะ ส่วนทางคุณฝ่าเดี๋ยวฉันคุยเอง
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
ประตูอยู่ทางนู้นนะคะเชิญ
บ้า ฉันกลับเองได้ ไม่ต้องมาแตะตัวฉัน
เชิญค่ะ
คอยดูนะ ถ้าฉันมีชื่อเสียงเมื่อไหร่ ฉันจะเล่นงานพวกแกให้ย่อยยับไปเลย
แล้วฉันจะรอดูนะคะ
บาย เอาอีกค่ะเอาอีกเอาอีก
ฉันว่าแล้วว่าคุณต้องไม่มีอะไรให้ฉันจริงๆด้วย แต่นี่มันวันเกิดฉันนะ คุณเป็นสามีภาษาอะไรเนี่ย
ก็คุณบอกเองว่าคุณไม่อยากได้
นี่คุณไม่รู้จริงๆ หรือแกล้งโง่กันแน่เนี่ย คนรักกันอย่างน้อยมันก็ต้องมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรให้กันบ้างในวันสำคัญ ฉันเลยยอมแพ้กับผู้ชายแบบคุณจริงๆ ฉันว่าแล้วว่าคุณต้องไม่มีอะไรให้ฉันจริงๆด้วย แต่นี่มันวันเกิดฉันนะ คุณเป็นสามีภาษาอะไรเนี่ย แค่ดอกไม้ดอกเดียว คุณยังซื้อให้ฉันไม่ได้เลย คุณนี่มัน
ก็คุณบอกเองว่าคุณไม่อยากได้ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ผมก็ทำตามที่คุณบอกแล้ว
นี่คุณไม่รู้จริงๆ หรือแกล้งโง่กันแน่เนี่ย คนรักกันอย่างน้อยมันก็ต้องมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรให้กันบ้างในวันสำคัญ แต่นี่อะไรมาเซอร์ไพรส์โง่ๆแบบนี้เนี่ยนะ
โถพลอย คุณก็รู้นี่ผมเป็นคนซื่อๆ เซอร์ไพรส์อะไรแบบนั้นน่ะ ผมไม่ถนัดหรอก แล้วอีกอย่าง คนสวยๆแบบคุณน่ะเดาใจยากจะตาย อย่าโกรธผมเลยนะที่รัก
ฉันเลยยอมแพ้กับผู้ชายแบบคุณจริงๆ ธันวาฉันกลับมาแล้ว ธันวา
โถเอ้ยกว่ามึงจะจีบเขาติดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเว้ยมึงก็ต้องทุ่มทุนหน่อยดิวะ ให้กูแนะนำเหรอ นี่นะ มึงต้องไปหาร้านบนดาดฟ้า เอาบรรยากาศดีๆอาหารหรูๆพร้อมกับดื่มด่ำบรรยากาศใต้แสงเทียนเว้ยแบบนั้นนะมันถึงจะโรแมนติกมึงเชื่อกูดิ
แทบจะไม่อยากเชื่อว่าคนที่สอนเพื่อนตัวเองว่าควรทำยังไงให้โรแมนติก จะเป็นสามีของฉัน
คุณนั่งกันสิ น้องครับ เอากะเพราไข่ดาว2 จานครับ
ที่คุณบอกว่าจะพาฉันมาเดทอะ กะแค่ร้านแบบนี้เองอะเหรอ ถ้าคุณจะพาฉันมากินร้านแบบเนี้ยทำไมคุณไม่บอกฉันแต่แรกฉันจะได้แต่งตัวสบายๆหน่อยอะ
แล้ว คุณคิดว่าผมจะพาคุณไปกินที่ไหนเหรอ กะเพราร้านนี้อร่อยมากเลยนะที่เน็ตเขารีวิวไงถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพอได้แล้วคุณลองกินดูนะ
ฉันก็คิดว่าคุณจะพาฉันไปร้านอาหารดีๆสักหน่อยอะ แต่กลับพาฉันมากินร้านอาหารตามสั่งแบบนี้เหรอ
ก็ผมไม่รู้นี่นะว่าคุณอยากกินอะไร ผมขอโทษแล้วกันที่ไม่ได้ถามคุณก่อน งั้นเอางี้เดี๋ยวครั้งหน้า ผมจะพาคุณไปกินอาหารดีๆแพงๆกว่านี้นะ ผู้หญิงนะเว้ย ปากไม่ตรงกับใจหรอก ถ้าบอกว่าไม่มีอะไรแสดงว่ามีแน่นอน แต่ถ้าบอกว่าไม่อยากได้ แสดงว่าอยากได้ แล้วถ้าบอกว่าไม่ได้โกรธนะก็คือมึงต้องรีบไปเอาใจเขาไปปลอบเขาถ้าไม่งั้นอ่ะมึงโดนพายุลูกใหญ่แน่นอนมึงเชื่อกูดิ
แต่ทำไมฉันรู้สึกว่า คำพูดกับการกระทำของเขามันสวนทางกันทั้งหมด ฉันว่าแล้ว ว่าคุณต้องไม่มีอะไรให้ฉันจริงๆด้วย แต่นี่มันวันเกิดฉันนะคุณเป็นสามีภาษาอะไรเนี่ยแค่ดอกไม้ดอกเดียวคุณยังซื้อให้ฉันไม่ได้เลย คุณนี่มัน
ก็คุณบอกเองว่าคุณไม่อยากได้ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงผมก็ทำตามที่คุณบอกแล้ว แล้วยิ่งวันนั้นของเดือนนะเว้ย มึงเตรียมใจไว้ได้เลย นางจะอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคง จะอาละวาดฟาดงวงฟาดงาใส่มึง แต่มึงอย่าเพิ่งหัวเสียล่ะ มึงต้องไปเตรียมถุงน้ำร้อน แล้วก็ ซื้อของเปรี้ยวๆให้เขากิน เธอจะได้อารมณ์ดี รับรอง ถ้ามึงเอาใจเขาขนาดเนี้ย ชาตินี้ก็ไม่ไปไหนหรอก
ทำไมคุณไปนานจังอะ
พลอย ผมเดินไปนะไม่ได้เหาะไป อากาศข้างนอกก็ร้อนขนาดเนี้ย ผมก็เลยแวะกินน้ำแล้วก็ตากแอร์ที่ร้านกาแฟนิดหน่อยเอง คุณนอนอยู่บ้านสบายคุณจะไปรู้อะไร
ฉันบอกให้คุณซื้อแบบกลางคืนมาไม่ใช่หรอ ทำไมคุณซื้อแบบกลางวันมา
จะกลางวันกลางคืนมันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดแหละ คุณอย่าเรื่องมากได้ไหม ผมเป็นผู้ชายนะคุณ ผมจะไปรู้อะไรอ่ะ ผมซื้ออันนี้มาแล้วคุณก็ใช้ไปก่อนเถอะ
ก็ได้ก็ได้ ฉันลืมไปว่าคุณเป็นคนซื่อ เดี๋ยวคราวหน้าฉันไปซื้อเองก็ได้
คุณนี่เข้าใจผมที่สุดเลยนะที่รัก โถ ที่ผ่านมากูแค่แกล้งซื่อเฉยๆเว้ย มึงไม่รู้เหรอ แค่แกล้งเป็นคนซื่อๆโง่ๆ ก็ตัดปัญหาอะไรไปได้หลายอย่างเลย ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ทำอะไรให้มันโรแมนติก ไม่ต้องโดนใช้ให้ไปทำนู่นทำนี่ แค่อ้างว่าเป็นคนซื่อๆ แค่คำเดียว เมียกูก็หุบปากแล้ว นี่ กูจะบอกอะไรให้นะเว้ย เมื่อกี้ เมียกูใช้ให้กูไปซื้อผัก กูแค่บอกว่าผู้ชายซื่อๆแบบกูเนี่ย เลือกผักไม่เป็นหรอก แค่นั้นน่ะ เมียกูก็บอกว่าไม่ต้องไป กูก็แค่รอกิน ไม่มีอะไรที่มันจะสบายไปมากกว่านี้แล้วเว้ย เป็นไง สูตรกู
ที่แท้เขาก็รู้ทุกเรื่อง แต่เขาก็แค่ไม่อยากทำ
แต่กูว่านะ มึงยังต้องฝึกอีกเยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกูสอนมึงเอง มึงจะได้แสดงเก่งเหมือนกูไง
ใช่สิ skill การแสดงระดับคุณเนี่ย แต่น่าเสียดายนะ ที่ไม่ได้เป็นนักแสดง
พลอย คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็มาทันได้ยินที่คุณสอนเพื่อน ในสิ่งที่คุณไม่เคยทำสักเรื่องเลยนั่นแหละ
เมื่อกี้ผมแค่พูดเล่นกับไอ้ฝ่ายเฉย
พูดเล่นงั้นเหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันมันโง่เองที่คิดว่าคุณน่ะเป็นผู้ชายซื่อๆคุณรู้ไหม ถึงฉันจะเหนื่อยแค่ไหนอ่ะฉันก็ยอมเพราะฉันคิดว่าอย่างน้อยอ่ะคุณก็ยังรักฉันจริงๆอยู่บ้าง แต่พอมาวันเนี้ยฉันรู้แล้ว ว่าไอ้คำว่าผู้ชายซื่อๆของคุณน่ะมันก็แค่ข้ออ้าง เวลาที่คุณไม่เต็มใจจะทำอะไรให้ฉันแค่นั้นเอง
พลอย มันไม่ใช่แบบนั้นคุณฟังผมก่อนสิ
คุณคงดีใจมากสินะที่เห็นฉันอะเป็นคนโง่ในสายตาคุณได้ แต่หลังจากเนี้ยคุณอย่าหวังเลยว่าคุณจะใช้มุกผู้ชายหน้าซื่อใจคดกับฉันได้อีก เพราะถ้าฉันอยากได้อะไรหรือฉันอยากจะให้คุณทำอะไรอะฉันจะพูดตรงๆ แต่ถ้าคุณไม่ทำให้ฉันละก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน อ๋อ แล้วข้าวเย็นวันเนี้ยคุณหากินเองนะเพราะฉันไม่ทำ
บันไลแล้วไงกูเดี๋ยวก่อนสิ พลอยกรรมกร
สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
เฮ้ยน้อง ทำอะไรวะ จะมาขวางทางพี่ไม่ให้เข้าไปทำไม
คนนอกรบกวนแลกบัตรด้วยนะคะ
แลกบัตรบ้าบออะไรถ้าไม่อยากเดือดร้อนเนี่ยหลบไป
ฉันต้องขอโทษพี่จริงๆนะคะแต่ถ้าพี่ไม่แลกบัตรอ่ะฉันคงให้พี่เข้าไปไม่ได้จริงๆค่ะมันเป็น
มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ากูเป็นใคร
อรุณสวัสดิ์ค่ะบอส
เอ้าธันวา มาแต่เช้าเลยนะ แล้วมีเรื่องอะไรกันเหรอ
สวัสดีครับคุณตีรปภ.คนนี้สิครับเขาไม่ยอมให้ผมเข้าไปในออฟฟิศ
คือ ฉันขอให้เขาแลกบัตรอะค่ะแต่เขาไม่ยอมแลก
ไม่เป็นไรพลอย นี่ธันวา หัวหน้ารปภ.คนใหม่ เขาจะมาแทนที่ลุงแดงที่ลาออกไป ธันวา นี่พลอยนะรปภ.บริษัทเรา เธอทั้งเก่งและขยัน แล้วก็ซื่อสัตย์ด้วย
ครับคุณตี ทีนี้เธอได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าผมเป็นใคร
ค่ะหัวหน้า
เชิญครับคุณตี
เอ้าพลอย ยังไม่กลับอีกเหรอ แล้วธันวาล่ะ ทำไมยังไม่มาเปลี่ยนเวร
เออ พอดีหัวหน้าพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เลยอาจจะมาเปลี่ยนเวรช้าหน่อย
ถ้าดึกแล้วธันวายังไม่กลับมายังไงก็โทรหาผมด้วยนะ
ได้เลยค่ะบอส เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮ้ย พี่ หยุดก่อน วันนี้น้องพี่ไปไหนเนี่ยทำไมถึงปล่อยพี่มาอยู่บนถนนคนเดียวแบบนี้มาอันตรายนะรู้ไหม
พอดีว่าเขาไม่อยู่อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก พี่ออกมาทำธุระข้างนอกกำลังจะกลับบ้านแล้ว
โอ๊ย ไม่เป็นไรได้ไงอะพี่แถวเนี่ยรถเยอะแยะถ้าเกิดพี่โดนรถชนขึ้นมาน้องพี่จะทำยังไงไม่สงสารน้องพี่บ้างเหรอ มาเดี๋ยวฉันไปส่งที่บ้านนะ
ขอบใจมากนะ ขอบคุณมากเลยนะหนักหน่อย
อีพลอยมันไปไหนวะเนี่ย ถ้าบอสมาเห็นเดี๋ยวก็ได้ซวยกันพอดี มึงเสร็จกูแน่อีพลอย ทำไมถึงไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ กูถามมึงหน่อยหน้าที่ของมึงคืออะไรฮะ พูด
เฝ้ายามค่ะ
แล้วเมื่อตอนกลางวันเนี่ยมึงหายไปไหนมา ถ้าหน้าที่ง่ายๆแค่นี้มึงยังทำไม่ได้ก็ลาออกไปขอทานไป
เอะอะโวยวายอะไรกันเสียงดังไปถึงห้องทำงานผม ธันวา นายพูดมาสิมีเรื่องอะไรกัน ทำไมต้องขึ้นมึงขึ้นกูด้วย
บอสมาก็ดีแหละครับ ผมจำเป็นต้องขอให้พลอยเขาออกจากงาน
อะไรนะ ให้เธอออกจากงาน เธอทำผิดอะไรถึงขั้นต้องไล่ออกกัน
ก็เมื่อตอนกลางวันเนี่ยพลอยเขาทิ้งเวรน่ะสิครับ กฎของบริษัทก็บอกไว้ชัดเจนว่า ห้ามรปภ.ละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีเหตุจำเป็น และต้องแจ้งล่วงหน้า แต่นี่เธอเล่นหายไปเป็นชั่วโมง ถ้ามีคนเข้ามาขโมยของ หรือมีคนบ้าเข้ามาทำร้ายคนในออฟฟิศเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบล่ะครับบอส
พลอย จริงอย่างที่ธันวาพูดไหม
มันก็จริงค่ะ แต่ว่า
ไม่มีแต่ บอสครับบอสอย่าใจอ่อนสิครับ คนทำผิดกฎก็ต้องออก จริงไหมครับบอส
กฎ ก็ต้องเป็นกฎสินะ
ถูกต้องแล้วครับบอส
พลอย ผมคงต้องให้เธอออก เดี๋ยวเธอไปเซ็นใบลาออกที่ฝ่ายบุคคลด้วยนะ
ค่ะบอส
อ้อ เกือบลืมไป เดี๋ยวเธอเซ็นใบลาออกเสร็จ ก็กรอกใบสมัครหัวหน้ารปภ.คนใหม่ด้วยนะ
อะไรนะคะบอส
เดี๋ยวนะครับบอส เมื่อกี้บอสพูดผิดหรือเปล่าครับ ผมได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
นายฟังไม่ผิดหรอก คนที่ต้องออก คือนาย
เออตรงนั้นแหละกำลังเมื่อยเลย
ได้ดิบได้ดีแล้วอ่ะอย่าลืมน้องคนนี้นะพี่
มึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไอ้ฟ้า กูเป็นถึงหัวหน้ารปภ.ไว้กูกำจัดอีพลอยได้เมื่อไหร่นะกูดึงมึงเข้าไปแน่ๆ
พี่พูดแล้วนะสัญญานะ
เออดีวะ บริษัทกูนะสบายจะตายห่า วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแค่จิกหัวใช้ลูกน้องไปก็จบแล้ว
มาพี่ชนหน่อย
นั่นมันธันวานี่ ไหนบอกว่าพาแม่ไปโรงพยาบาลไง เพิ่งเริ่มงานได้ไม่ทันไร ก็ออกไลน์แล้วเหรอเนี่ย
ได้ไงครับบอสบอสจะไล่ผมออกเรื่องอะไร พลอยก็เป็นคนผิดต่างหาก
คุณเป็นคนพูดเองนี่ ว่ากฎต้องเป็นกฎ นี่ไง ดูให้เต็มตา
ถ่ายมาตอนไหนวะเนี่ย ฝีมือมึงใช่ไหม อีพลอยอีชั่ว
อยู่เลยนะ ไม่ต้องไปโทษคนอื่นเลย นายทำตัวเองทั้งนั้น อย่าคิดนะว่าผมไม่รู้ ว่านายชอบหนีเวรไปดื่มเหล้า นี่ขนาดผมยืนอยู่ตรงนี้ กลิ่นเหล้ายังหึงขนาดนี้ แล้วแบบนี้ผมจะไว้ใจให้นายดูแลความปลอดภัยของบริษัทได้ยังไง
แบบนี้มันไม่แฟร์นะครับบอส บอสจะให้ผมออก และให้พลอยเนี่ยเลื่อนขั้นขึ้นมาแทนผม มันโง่ก็โง่ความรู้เท่าหางอึ่งมันดีกว่าผมตรงไหนครับบอส
ดีกว่านายทุกตรง นายยังกล้าไปว่าเขาอีก ใครกันแน่ที่โง่ พลอยเขาทั้งเก่งทั้งขยัน ทั้งซื่อสัตย์ ผมจะบอกให้นายฟังก็ได้ที่พลอยหายไป เพราะไปช่วยเข็นรถให้คนพิการในหมู่บ้าน ไม่ได้หนีเวรไปดื่มเหล้าแบบนาย ออกจากบริษัทผมไปได้ละ
แต่บอส
เชิญ เดี๋ยว อย่าลืมเอาชุดมาคืนด้วย
ขอบคุณนะคะบอส ว่าแต่ บอสรู้เรื่องนั้นได้ยังไงอะคะ
นั่นมันพลอยนี่ จะไปไหนของเขานะ เธอไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าผมรู้ได้ยังไง ขอแค่ให้เธอรู้ไว้ว่าการทำความดีถึงแม้จะไม่มีใครเห็น แต่มันก็เป็นบุญกุศลของเรา และเธอไม่ต้องไปสนใจคำดูถูกของคนอื่น ขอแค่ให้เธอตั้งใจทำงาน และรักษาความดีของเธอเอาไว้
ขอบคุณอีกครั้งนะคะบอส ฉันจะจำคำที่บอสสอนเอาไว้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ฝากด้วยนะ หัวหน้ารปภ.คนใหม่
ได้ค่ะบอส